อือหือเก่งจังเลย อืม
โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ
อือหือ
สุดยอดเลยอ่ะเก่งมากอ่ะ
อืม อีกไหม
อืม
อือหือ
อืมสุดยอดเลยเก่งมากๆเลย
อือหือเก่ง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 บ้ายอ
เก่งมากๆเลย
ไปปะ อือหือ
โอ้โหสุดยอดอ่ะ เก่งมากๆเลยโอ้โห โอ้โห
อือหือ
โอ้โห
เอาอีกไหม
เอาอีกไหมเอา
เอา
เนี่ยมีอีกถ้วยหนึ่ง
นะมีเต้าหู้ใส่ไปมั่งก็ได้
อือหือใส่แล้ว
เก่งมากๆเลย
เนี่ยทำมือ
อืม โคตรทะลึ่ง
ยอด โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อือหื
ว้า
อ จะรู้เต้าหู้ขึ้น
อือหือ บ้ายอ
เอาอีกปะเอาอีกอือหือ
โอ้
นี่มันเยี่ยมมากเลย
ใส่ข้าวไปด้วยไหมยาย
ไม่กิน มันบ้าเรามันบ้าเรา
ขออีกขออีก
อือหือ
เยี่ยมอ่ะเยี่ยมไหม
เยี่ยมไหมเยี่ยม
เยี่ยม
ตบมือ ตบมือเลย
อ๋อมันมีแม่เอาสไลด์ออกสไลด์มันมีสไลด์ไปเดี๋ยวติด
ไหนไหนลูกนะ
เนี่ยอยู่ในปากเนี่ยแคงมาแล้วเขาไม่ชอบ
เออ
ไม่กินนึกว่าจะกินไงใส่เข้าไปหน่อย
อ่ะกินเต้าหู้ดีกว่า
มันเก่งสุดๆอ่ะ
เก่งมา ก
เดี๋ยวให้รางวัลไม่กินน้ำแดง โอ้โห มันใช่เลย
โอ้โหท้องแตกแล้วมั้ง
พอละมั้งอิ่มยังลูก พอแล้วหนูว่าอิ่มแล้ว
เอาอีกไหม เอาอีกไหม
ให้เยอะ